ฮัลโหล ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะ ก็ช่วงนี้ก็แอบยุ่งๆนะคะ แต่ว่าก็พยายามอยากจะมาทำ reading ให้เนาะ แต่ว่าจะใช้คำว่าอะไรดีอะเอาแบบเร็วๆแล้วกัน เหมือนเป็นเรื่องที่แบบง่ายๆ แต่ว่าอาจจะเสียคะแนนได้นะคะ ก็เล่มเดิมนะคะ ก็ใช้แบบเล่มเดิม เราก็จะมาดูนะคะ reading เนาะ อ่ะ reading เนี่ยเขาก็จะมี 3 passage นะคะ ที่เราจะต้องอ่าน ซึ่งสิ่งสำคัญน่ะ คือดูคำถาม แล้วเราอะดูด้วยว่ามันถึงข้อไหน อ่ะ เช่นนะคะ สมมติเรื่อง environment อย่างนี้นะคะ มาอย่างนี้ปุ๊บ มันจะเขียนนะคะว่า question ต้องตอบนะคะ ข้อ 27ถึง40 คือบางทีอะคำถามมันข้างหลังมันแปะติดกันใช่ไหม สมมติมันมีแบบนี้กับแบบเนี้ย แล้วเราก็คิดว่ามันหมดแล้ว แต่จริงๆ อันนี้คืออะไร อันเนี้ยบางทีมันยังไม่หมดถูกไหม เอ เปิดมา อ้าว มันยังเป็น passage เดิมอยู่อะคือเราก็จะเสียคะแนน เออ อันนี้คือเรื่อง basic ที่ เฮ้ย บางคนก็งงนะ ตื่นเต้นไงทำไปทำมา อย่างแรกนะคะจำไว้นะคะ passage จะมี 3 อันเนาะ เออ passage อ่ะเขาก็จะมี 3 ข้อ แล้วก็แต่ละข้อเนี่ย มันก็จะมีเลขเลยว่าเอาไว้ตอบ question เบอร์นี้ถึงเบอร์นี้เนาะ ทีนี้เราลองมาดูว่าคำถามอะสิ่งสำคัญในการดูคือไง ดูว่าเราจะต้องตอบอะไร เช่นอันนี้นะคะ มาเป็นนี้ true false not given เราต้องเขียนอะไรอะ true T R U E ไม่ใช่เขียนแบบตัว T ตัวเดียว false ก็คือ F A F A L S E ไม่ใช่ตัว F ตัวเดียวแบบไป T F F T ศูนย์จ้า <laughs> คนตรวจเขาไม่ได้เข้าใจกับหนู และอันเนี้ยสิ่งสำคัญเลยนะ not given อย่างอันเนี้ยเขียน not given ลองมาดูอีกอันหนึ่ง true false บางทีอ่ะมันไม่ใช่ มันเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ yes no not given งง บางคนแบบข้อที่แล้วทำ true false อยู่ไปอ่านอีก passage หนึ่งเขาเป็น yes no คุณก็ยังมาแบบ T F T F ศูนย์ <laughs> อันนี้คือง่ายๆ แต่ว่ามันมีคนผิดแล้วมันก็มีคนแบบพลาดแบบนี้ คำสั่งสำคัญมากๆจริงๆอ่ะแล้วอย่างดูข้อนี้ เขาเขียนอะไรคะ ให้มีแบบให้ choice มาแล้วก็มีคำคำคำให้เติมคำหรือให้เติมตัวอักษร นี่เขาเขียนเลย write the correct letter A ถึง J ไม่ใช่ให้ไปเขียนคำนะคะ letter นะคะ คุณไปนั่งเขียนคำก็ศูนย์ <laughs> ง่ายๆอย่างนั้นเลย เออ แล้วมีคนผิดจริงๆ อันนี้แล้วก็อันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะสั้นก่อน เพราะว่ายังไม่ได้ลง detail เอาเป็นว่า passage ดูว่าตอบถึงข้อไหน ดูคำสั่งเขาถามอะไร แล้วก็อันนี้สำคัญเนาะ Complete the notes below นี่ Write นี่เขาเขียนอะไรคะ Choose one one word only เห็นไหม เขียนหนึ่งคำ แปลว่าอะไร แปลว่าหนึ่งช่อง เขียนได้หนึ่งคำ ไม่ต้องเขียนให้เขาสองคำสามคำศูนย์ ง่ายๆแค่นี้ จริง แต่ว่ามันไม่ใช่ one word only ทุกครั้ง บางทีมัน not more than two words อะไรเงี้ย แปลว่าอะไร แปลว่าหนึ่งคำก็ได้สองคำก็ได้ เออระวังนะ อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบ basic แต่ผิด แล้วก็ถ้าเป็นเราเวลาเราทำเราจะอ่านคำถามให้หมด เช่น ถ้าเราต้องทำ passage เช่น อันนี้นะคะ แล้วมันเขียนว่าตอบข้อ 14 ถึง 26 อ่านไปเลยข้อ 14 ข้อ 14เป็น true false not given แล้วไล่อ่านไปนะคะว่า A ข้อเนี้ยเขาถามอะไรเนี่ย Silbo is only appropriate for short and simple message. The children of the now learn Silbo ก็ต้องแบบเหมือน memory ในหัวก่อน ก่อนที่คุณจะไปทำข้อสอบ IELTS ฝึก memory ในสมองก่อนเนอะว่าคุณจำคำถามได้ไหม มันจะไม่มีประโยชน์อันใดเลย ถ้าคุณน้องอ่าน passage เข้าใจทั้งหมดแปลได้หมด แต่คุณน้องจำไม่ได้ว่าเขาถามอะไร แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะตอบอะไร เพราะว่าคุณจำคำถามไม่ได้ ถ้าขั้นแรกแบบขั้นศูนย์ของการฝึก ก่อนไปอ่าน passage อ่านคำถาม แล้วพยายามแบบนึกในหัวสมองว่าเราต้องจำอะไร บางคนแบบเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรอะไม่ใช่สมาธิสั้นนะ เหมือนเวลาอ่านแล้วมันไม่เข้าหัวสมองอะคือมันต้องฝึกก่อน มันต้องฝึกก่อนว่าเนี่ย โอเค ถ้าเจอคำว่า children เนี่ย ฉันจะต้องแบบ mark ไว้ละ children เกี่ยวอะไรกับ learn ไอ้นี่ หรือว่าเนี่ย Silbo เนี่ยมันเป็นสำหรับ short and simple message ก็ต้อง memory คำว่า short กับ simple เข้าไปว่า ถ้าเจอตรงเนี้ย ฉันจะต้องพลิกมาตอบข้อนี้ ไม่ใช่อ่านแล้วเลยผ่าน อ่านคำถามทุกข้อจำอะไรไม่ได้ก็ไม่เกิดประโยชน์ หรืออย่างอันนี้นะคะ one word only อะพวกเนี้ยสำคัญคือยังไง คือต้องอ่านแล้วจำให้ได้ว่าเราต้องตอบอะไร เสร็จแล้วระหว่างที่เรามาอ่านอะพอเราเจอคำตอบปุ๊บ เปิดมาตรงนี้ปุ๊บเราเติมเลย เราเติมเลย เนอะแล้วก็อย่างเงี้ย สมมุติบอกว่า the future of Silbo future under threat because of new เนาะเราก็ต้องเหมือน mem ในหัวโอ้ย ถ้าเราเจอคำว่า future of Silbo สมมุติในนี้มันมีแบบสัก paragraph หนึ่งเงี้ย เนี่ย มาสมมติว่าเป็นอันนี้นะ modern communication เนี่ย เราก็ต้อง เฮ้ย แล้ว future under threat เนี่ยมันคืออะไร because of new อะไร ซึ่งคำว่า new อ่ะในเนี้ยมันเป็นคำว่า new แต่ใน passage มันก็อาจจะเป็นคำอื่น เช่นเนี่ยคำว่า modern หรือว่าคำว่าอะไรที่มันแปลว่าใหม่ แบบเออแบบ at the moment หรืออะไรก็ตามที่แบบเฮ้ยเหมือนยุคปัจจุบันแล้วนะไม่ใช่ยุคอดีต แล้วเราก็ใช้วิธีการจับคำจาก passage อะมาเติม มันจะเป็นประโยคที่คล้ายๆกัน เราเจอปุ๊บ เราก็เอาคำนั้นเข้ามาเติม อือหือ แล้วก็ทำให้ครบนะคะว่าเขามีอะไร อย่างอันเนี้ยมันมีแค่สองหน้า เปิดมาหน้านี้ปุ๊บอ้าวว่าเป็นอีก passage หนึ่งแล้ว เนาะเออแต่บางทีมันก็มีสามหน้า ก็เหมือนอย่างที่อธิบายไปตอนแรกนะคะ เนาะไอ้แบบนี้ก็คือทำเหมือนกัน ไอ้พวกเติม one word อะไม่ค่อยยาก คือพยายามอ่าน อ่านให้เข้าใจว่าเราต้องเติมอะไรแล้วจำให้ได้ จำให้ได้เสร็จย้อนกลับไปอ่าน passage พอย้อนกลับไปอ่าน passage ปุ๊บ มันจะเจอ keyword อันนั้น ให้เอามา matching กับอันนี้แล้วก็เติมลงไป อันนี้เป็นคร่าวๆก่อนนะคะ จริงๆมันจะอาจจะมีแบบ มันจะมีแบบพวกยากกว่านี้ พวกเป็นแนวแบบจับโค้งจับคู่หรือแนวอะไรเดี๋ยวจะมาพูดต่อวันหลังเนาะ วันนี้ก็เอาไปเท่านี้ก่อนละกันนะคะ พอดีแบบช่วงนี้ก็ยุ่งๆเนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย